สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม HeadlightMag ทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่
งาน Bangkok International Motor Show ครับ
งาน
ครั้งที่ 45 แล้วนะครับ
จัดที่เดิม
Impact นะครับ
ใช่ Challenger Hall นะคุณผู้ชม 1-3 นอกจากนั้นปีนี้เขาจัดพิเศษด้วยมีอีก1
ใช่
hall
เป็นฝั่งฟอรัมครับ ถ้าเกิดว่าใครไป Big Bad Wolf พอนั้นแหละนะฮะอยู่ข้างๆกัน
ใช่ ฟอรัม 4 ใช่คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันในบูธของ
ใช่ BMW kidney grille ใหญ่ขนาดนี้จะเป็นยี่ห้ออื่นไปไม่ได้นะครับผม
BMW <laughs> เอาไตฉันไปเอาไตฉันไปตรงนี้
ใช่แล้วก็รถที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้ก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของบูธ BMW ในปีนี้เลยครับ
ใช่ นั่นก็คือ
BMW iX2 นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามพวกเราตั้งแต่
ใช่นะจ๊ะ
Japan Mobility Show ก็จะเห็นพวกเราเนี่ยไปซุกซนกับตัว iX2 แล้วเรียบร้อย
ใช่ ตอนนี้น้องก็บินจากญี่ปุ่นมาแล้วมาขายในไทยแล้วเรียบร้อย
ครับ ใช่แต่ในไทยจะเป็นตัว iX2 ซึ่งก็คือตัวไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ปกติไม่ได้มาขายนะครับ
ยังไม่มาใช่ปะเรามาดูกันเลยไหมคุณผู้ชมว่าเวอร์ชันไทยจะน่าใช้ขนาดไหนและราคาเท่าไหร่ออปชั่นจะดีหรือเปล่า
ครับ ใช่เลยครับ
ปะไปดูกันเลยจ้า
เลยครับ เริ่มที่ด้านหน้าครับพี่ต๊อป
ครับผมใช่
แน่นอนว่า kidney grille ของเขารอบนี้เนี่ย ดึงเอกลักษณ์ของ LED มาอยู่ด้านหน้าเช่นเคยนะครับ
ใช่ชัดเจน ขับกลางคืนสวยมากนะไตคู่ที่มีไฟรอบๆอ่ะสวยทุกรุ่นเลยซีรีส์5ซีรีส์7ใหม่ก็คือสวยหมด
ครับ ใช่ ครับผม
แน่นอนว่าซีรีส์2มาทาง 2x2 ใดๆก็ต้องสวยมากเช่นกัน
ใช่แล้วครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเอกลักษณ์ของเขารุ่นหลังๆมาเนี่ยคือฝากระโปรงก็จะบุ๋มลงไปแบบนี้เป็น aerodynamic ไปนะครับผมบริเวณด้านหน้าตรงนี้นี่ก็มี
ใช่
grille เปิดปิดตามการใช้งานเช่นเคยนะครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามีแผ่นที่ปิดอยู่ด้านในนะก็คือจะเปิดปิดตามการใช้งานแล้วก็จะดูดอากาศเข้าไปน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของ
ั่นเอง
aerodynamic เช่นเดียวกันครับ
ใช่ครับ
ไฟหน้าครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ต๊อป
มาขอดูหน่อย
LED อย่างนี้
สวยนะคืองานของ
นะ
BM อ่ะไฟหน้าสวยมาตลอดอยู่แล้วพวกชิ้นงานพลาสติกด้านในก็คือเห็นไหมคมกริบใส่กริบแล้วก็มีคุณภาพมากนะจ๊ะตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ
อันนี้ก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบ Adaptive LED นะครับผม
ครับแล้วก็ด้านในจะเห็นว่ามีการตกแต่งด้วยชิ้นสีฟ้าด้านใน
นะ
ก็คือตามสไตล์ของรถที่เป็นแบบ EV รถไฟฟ้าต่างๆก็ต้องมีสีฟ้ามาแซมๆหน่อย
ไม่ได้ดูขี้ตาแล้วสวยสวยสวย
ใช่สวยสวยสวยคันนี้สวยเลย
ครับ
มาดูที่ล้อกันบ้างนะจ๊ะอันนี้ล้อขนาดเท่าไหร่คุณภัส
ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อขนาด 245 40 R20 นะครับผมทรงสไตล์ที่เป็น crossover อย่างนี้เนี่ยดูค่อนข้างลงตัวเลย
ดูดีไซน์นี่
นะ
เหมือนหน้าผากกันดั้มนะเหมือนหน้าผากกันดั้ม
ได้อยู่ได้อยู่
วิ่งมีเสียงเอฟเฟกต์
ตัว V
แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยเป็นสีฟ้าฟ้า BM ด้วยนะ
ฟ้าจริงๆมันจะเป็นสีอื่นไปไม่ได้พี่
ใช่ฟ้าจริงๆฟ้า BM ใช่แล้วก็ด้านข้างนะจ๊ะแก้มข้างก็จะมีสัญลักษณ์อักษร M พร้อมกับสี tricolor ตรงนี้
แน่นอนครับเอกลักษณ์ของ BMW นั่นเอง
กระจกมองข้างก็มีไฟตรงนี้นะจ๊ะ LED
ครับ
ที่เป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินได้แล้วก็มีกล้องตรงนี้ให้ด้วย
ใช่ครับ รวมถึงมีตัว blind spot monitoring ตรงนี้ด้วยด้วยตัว blind spot มันนี่เป็นรูปสามเหลี่ยม
ครับเป็นรูปอะไรอ่ะเจ้านี้เป็นรูปอะไรรูปสามเหลี่ยมนะโอเคอันนี้มองเห็นชัดเจนเนาะ
เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ
แล้วก็ที่จับประตูเป็นแบบเรียบไปกับตัวรถแต่ว่ายังมีช่องอยู่นะไม่ได้แบบเรียบสนิทเข้าไป
ใช่ อย่างนี้เปิดด้านบนนะ ไม่ได้เปิดแบบเป็นก้าน
ใช่ใช่งัดขึ้นไม่ได้เป็นพัก มา
ข้างบนจะเห็นว่าครึ่งหน้าเนี่ยเป็น panoramic
ใช่
แบบการ์ดประมาณนี้
นี่การ์ดมาถึงประมาณนี้
ใช่ครับผม
แล้วก็มี rack หลังคาสีดำนะจ๊ะ piano black ตรงนี้ด้วย ดูพอร์ตชาร์จนิดนึงไหม
ตรงบริเวณก้านชาร์จนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของสวิตช์ในการเปิดไม่ต้องกังวลเรื่องยางจะเสื่อมสภาพนะครับผมก็สามารถกดแล้วก็เปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ด้วยนะครับตรงนี้เราก็ดูได้ว่ากำลังชาร์จอยู่หรือเปล่าไม่ต้องไปดูที่ตัวแผงหน้าปัดอย่างเดียว
แบบนี้เราชอบนะเพราะบางเจ้าแบบ ดึงมาแล้วมันห้อยๆไงเรารู้สึกว่ามันเก็บงานไม่ดีอันเนี้ยคือแบบสบายใจได้ว่า
อย่างเดียวได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้ชอบนะมาดูด้านท้ายกันบ้างนี่
ตามสไตล์คูเป้นะครับผมตัวหลังคาเนี่ยก็จะลาดมาแบบนี้เลย
พร้อมกับที่ใบปัดน้ำฝนหลังที่
ไม่มี
ใช่แต่ก็ยังมีไล่ฝ้ามาให้แล้วก็มี
ครับ
ไฟเบรกดวงที่3นะจ๊ะอยู่ที่ด้านบนกระจกตรงนี้
อันนี้ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าลักษณะเนี่ยหลังคามันลาดเนาะ aerodynamic ก็คือจะกวาดไปประมาณหนึ่งนะครับ
ใช่ อย่างที่เคยบอกว่ารุ่นเนี้ยดีไซน์คือพลิกโฉมมากนะเพราะว่าตัวไฟท้ายอะจากดีไซน์ที่เป็นแบบตัว
ครับ
L ยาวๆอย่างนี้เป็นแบบแนวตั้งเล็ก ๆ แบบนี้แล้วก็คือล้อไปกับตัวไฟหน้า
ใช่ครับผมลักษณะของเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็มีมาให้บริเวณแบบกันชนท้ายด้านหลังนี้นะครับ
ใช่พร้อมกับ diffuser ตรงนี้ด้วย
ใช่
อากาศเล็ก ๆ ทีเนี้ยคุณภัทรเรามาดูกันว่าเปิดฝาท้ายยังไงใช่ไหมปึ๊บถูกต้อง
อันนี้มุกปะเนี่ย
คลำอยู่ตั้งนาน เราก็จะมาดูกันว่าอยู่ตรงไหนไง
ครับ
เปิดฝาท้ายมาแล้ว เป็นยังไงคุณภัทรด้านใน
ด้านในเนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายมาเนี่ยจะเห็นว่ามันพับเรียบแต่ว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมีส่วนของเก็บของด้วย
ก็คือสูงประมาณนี้
ใช่จริงๆไปได้อีกนะ
ให้ดู สูงประมาณนี้
ตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็มีที่ชาร์จฉุกเฉินมา
ใช่
ให้ด้วยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
แล้วก็ด้านหลังถัดไปก็จะเป็นเรื่องของชุดมอเตอร์ด้านหลัง แต่ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะ
ครับ
ครับผมมีชุดมอเตอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย
ทีนี้นะ
ครับ
รถไฟฟ้าจาก BMW แบบนี้กระปุกกระปิกแบบนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในจะนั่งสบายหรือเปล่า
ได้เลยครับ
คุณภัทรขึ้นคนขับเลยจ้า
ช่วงนี้แบบว่ามีแต่คนห่วงเรื่องเบาะหลังเหลือเกิน เราไปดูกันดีกว่าไปโอเคโอ้โหผมว่าผมต้องปรับเบาะอีกนิดนึง
โอ้โหประตูแน่นอยู่นะ
ฮึบชึบposition ที่เหมาะสมนี่มาอยู่ที่บริเวณด้านในครับ
เริ่มต้นที่หัวก่อนเลยเพราะว่ามันสัมผัสใช่ไหม
เอ๊ะหรือว่าผมอาจจะปรับเบาะสูงไปลองลงมาสักนิดนึงก็พอได้นะครับผมแต่ว่าภายในรู้สึกว่าเบาะมันค่อนข้างโอบกระชับสำหรับ body แบบผมเนาะ ก็ถ้าจะให้นั่งสบายเนี่ยต้องปรับเบาะลงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ปรับพวงมาลัยตรงนี้นี่ก็สามารถปรับได้เป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับผม 1 2 3 4 เข้าออกแบบนี้ 4 ทิศทางได้เลยนะครับบริเวณจอด้านหน้านะครับผมตรงนี้มันจะเป็นจอขนาด 10.25 แล้วก็ 10.7 นะครับผมที่ใช้ในการแสดงส่วนของความเร็วแล้วก็ในส่วนของ media ต่างๆนะครับโดยที่ระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยจะเป็น BMW
เวอร์ชัน9แล้ว
เวอร์ชัน9นะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมการปรับเกียร์ต่างๆนะครับผมฟังก์ชันต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเคย ปุ่ม Start Stop มีอยู่นะครับเป็นรถไฟฟ้าที่มีปุ่ม Start Stop ให้ด้วย
ใช่แล้วก็ดูไม่ละทิ้งความเป็นแบบ ความเป็นรถยนต์ที่ใช้งานง่ายอยู่อ่ะเพราะว่าบางเจ้าที่เป็นแบบหน้าจอทุกอย่างอยู่ตรงกลางอ่ะจะใช้งานยากอันนี้คือปุ่มเปิ่มยังใช้งานได้ง่ายอยู่แล้วก็
ใช่ ใช่
คันนี้ที่ดีอีกหนึ่งอย่างคือได้เครื่องเสียงจาก Harman Kardon ด้วยนะจ๊ะ premium sound สุด
ใช่ ครับผม ส่วนของพวงมาลัยผมก็ชอบอีกเรื่องหนึ่งเนาะเนี่ยความดูความโอบกระชับเต็มมือของเขาเนี่ยวัสดุที่เขาให้นะนี่หนังอย่างดีนะครับผมรวมถึงบริเวณคอนโซลต่างๆก็มีการบุ
ๆครับ ครับ ใช่ด้วยหนัง Alcantara ใช่แล้วแล้วก็ตรงนี้มีลวดลายกราฟิกอยู่บนวัสดุที่เป็นแบบเหมือนเป็นผิวสัมผัสโลหะแบบปัดเงาอ่ะอันนี้เราชอบนะสวย
หนังกลับ อาคันทาร่านะครับผมตรงนี้ ทีนี้จุดสังเกตหนึ่งครับที่จะมีความแตกต่างระหว่างรุ่นที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็รุ่นที่เป็นน้ำมันนะครับซึ่งตัวน้ำมันเนี่ยไม่ได้มาขายบ้านเราแต่จะบอกไว้อย่างหนึ่งคือตัวพื้นฮะตัวพื้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เก็บแบตเตอรี่ยาวไปจนถึงบริเวณเบาะด้านหลังถ้าไปนั่งด้านหลังแล้วจะเห็นเลยครับว่าเป็นอุปสรรคในการนั่งเล็กน้อยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเจอคันจริงของตัว
ใช่ ครับ อ่า
BMW iX2 นะครับขับเคลื่อน4ล้อไฟฟ้าแบบนี้นะครับมาเจอตัวจริงได้ในงาน Bangkok International Motor Show ที่บูธ BMW นะครับเดินมามุมฮอเลยฮะ
<laughs>
หาง่ายหาไม่เจอไม่รู้จะว่าไงแล้ว
อยู่เด่นตรงกลางบูธตรงกลางคำว่า BMW เลยคุณผู้ชมแล้วก็คันนี้เท่าไหร่นะคุณนภัส
ใช่ครับ คันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากเป็นเจ้าของนะครับราคาอยู่ที่
ครับ
3,399,000 บาท
วิใช้ได้
นะครับผม 3 ล้าน 3
คุณผู้ชมที่สนใจเนาะ มาดูกันได้ที่บูธ BMW แต่ว่า
ครับ
ไฮไลท์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ยังมีคันอื่นอีกเดี๋ยวพาไปดูทางนู้นเลยจ้ะ
ครับไปเลยครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาด
มันไม่ไฮไลท์ได้ยังไงโอ้โหราคารุ้งซะขนาดนี้
โปรแรงโปรเด็ดสุดๆ
<laughs> ใช่แล้วครับ นี่คือตัว BMW 220i Gran Coupe M Sport นะได้ชุดแต่ง M Sport ด้วยนะครับ ในราคาแค่1.9 ล้านแล้วที่สำคัญผ่อนเพียง
โอ้ ใช่ไม่ถึง
16,000 นะครับผมนะ
17,000 อ่ะก็น่าสนใจเนอะสำหรับคนที่แบบอยากขยับมาลองใช้รถยุโรปบ้างอยากได้ใบพัดสีฟ้ามาไว้ในบ้านบ้าง
ดู ใช่ ครับเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายที่สุดในบูธ
ใช่
BMW ในงาน Bangkok International Motor Show ปีนี้เลยครับ
อ่ะแต่ถ้าเงินเหลือล่ะฉันรวยฉันไม่ได้อยากได้แค่แบบซีรีส์2มันมีคันไหนอีก
เดี๋ยวไฟฟ้า อีกไหม iX ไหม
ไปดู
ไปดูกันเลยครับ
นี่ไงคุณผู้ชมพอเงินเรามาเหลืออีกล้านนึงอ่ะ1999มันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องเพิ่มงบเป็น2999กับคันนี้
คือ iX3 หลายคน
โมเดลยอดนิยม
ใช่หลายคนรอคอยนะครับผมตัดปัญหาเรื่องเบาะแคบไปเลยเนาะ
ใช่ ใหญ่ขึ้น
ใช่
แรงขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ทรงนี้แต่ไม่อยากจะรถไฟฟ้ามีนู่น
อ่ะ มีตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกอยู่นะเขายังไม่ได้เลิกขายรุ่นสันดาปนะคุณผู้ชม
X3 ใช่
ขอดูนิดนึง อุ้ยไม่ถูกนะ
<laughs> 3.8 ล้าน
ก็ขึ้นมาอีก
แต่อย่าลืมว่าออปชั่นเยอะกว่าแน่นๆเลยในนี้เพราะว่าตัวนั้นเป็นตัว
เกือบ 1 ล้าน ใช่
Inspiring ก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายก็อาจจะตัดออปชั่นบางอย่างออกแต่โดยรวมก็คือเป็นรถที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยครับ
ครับ ใช่ก็ยังดีนะที่เขามีตัวเลือกให้เลือกอยู่เนาะ
ใช
เงินน้อย่เงินมากก็ว่าไปนะพาร์ทฉันก็ชอบนะรถ
ครับผม
SUV คันใหญ่ๆแต่ว่าอยากให้มันแบบสปอร์ตขึ้นอีกนิดนึงมันมีรุ่นไหนไหมยังมีอยู่ไหม
พี่ชอบใหญ่ๆแล้วยังอยากได้สปอร์ตอีกเหรอ X4
<laughs> หรอยังไม่อยู่หรอ
ทรงนี้แหละแต่เพียวลงไปท้ายจะลาดๆใช่มีอยู่
อ๋ออยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอเคแล้วถ้าเกิด
มาจัดโปร
ฉันเบื่อคันใหญ่ๆแล้วมันขับไปมันขับบ้านไปอะนะพาร์ท
เดี๋ยว
มันไม่มีที่จอด
พี่มีคันใหญ่แล้วพี่อยากจะเอา
อยากได้ เป็น SUV แต่ว่าเล็กลงอีกหน่อยมีไหม
มี
อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
X1 นี่เลย
อันนี้เหรอนี่เลยเหรอ
เป็น crossover size เป็นประมาณนี้เลยประกอบไทยสวย สวยไหมชอบไหม
ชอบเวลาคาดีด้วยนะ2,619,000
อ่า
บาทเท่านั้น
ครับ บอกเลยว่า X1 เดี๋ยวนี้ไซส์มันจะเท่า X3 สมัยก่อนแล้ว <laughs> ซึ่งเครื่องยนต์ของตัว X1 เนี่ยยังมีทั้งตัวสันดาปล้วนแล้วก็ตัว
ครับ
Plug-in Hybrid ด้วยนะครับผมยังมีให้เลือกใช่แล้วก็
อุ้ยดีนะ
range นี่วิ่งได้เป็น100โลเลยนะ
BM นี่เขามีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะคะ
ดีใช่
แล้วถ้าเกิดว่าฉันเบื่อรถ SUV แล้วนะพัดอยากขับแรงๆเปิดประทุน รับสายลมชมวิว
สรุป เอาเล็กลงไปเรื่อยๆนะ
<laughs>
อย่าเปิดประทุน Z4 เลย
อยากสปอร์ตบ้าง
มีตัวซีรีส์ Z ก็ยังมีในงาน
เอามีอยู่
มีโชว์ไปดูได้ใช่เลยครับพี่
ดีจัง นึกไปนึกมานะพัด
ฮะ
Z4มันนั่งได้แค่2คนใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ถ้าฉันอยากขนของเยอะๆแต่ว่าอยากแรงด้วยมันมีไหมรถที่แบบทั้งขนของได้ด้วยแล้วก็แรงด้วยอ่ะ
นอกจากขนเยอะแล้วยังเม็ดเยอะอีกนะฮะ
<laughs> คนหรือรถ
คน
มีไหมขนเยอะๆแรงๆด้วย
มี M3 Touring นี่เลยพ่อบ้านใจกล้าในตำนาน
อุ้ยนี่เหรอ อุ้ย ตอนนั้นเห็นในเว็บที่เมืองนอกเปิดตัวแต่ไม่คิดว่าเขาจะเอาเข้ามาขายในไทยอ่ะ
มาจ้านี่เลยสำหรับตัวนี้นะครับผม 10,429,000 บาท เป็นไรพี่
ราคานะคะ
ไหนบอกงบไม่ใช่ปัญหา ครับ
ก็คือนอกจากตัวรถเนี่ยที่แบบกระชากเราหลังติดเบาะแล้ว
ครับ
ราคาคือกระชากเงินในกระเป๋าเราเหมือนกัน
ก็ต้องเข้าใจว่า performance ของเขาเนี่ยแบบมาแบบ limited จริงๆใช่
เออจริงจริงจริง ลองขึ้นไปดูนิดนึงไหม ขอสัมผัสนิดนึงเถอะอุตส่าห์มาทั้งทีแล้ว หูสปอร์ตจริง ข้างนอกอ่ะดูบ้านนะแต่ข้างในคือสปอร์ตมากนี่ขาตรงเนี้ยล็อกอยู่ทรงเลยนะเพราะว่าตรงกลางเขามีแบบนูนขึ้นมาแล้วก็เป็นคาร์บอนด้วยนี่คาร์บอน
ครับ เป็นเหมือนกับตัว roller coaster เลยจริงๆ
อุ้ยแล้วหลังอ่ะก็คือแบบกระชับมากอ่ะ
นี่แหละครับพี่รถในตำนานที่เรียกได้ว่ายังคงเป็นเครื่องสันดาปอยู่ก็จริง แต่ว่าลักษณะของตัวรถเนี่ยคือ ออกแบบมา
อืม
เป็นพ่อบ้านจริงๆนะ
ใช่แซ่บมาก
เรียกได้ว่าอย่าไปขับตามเขาเห็น MM อยู่ไกลๆอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเลย เชิญเลย
คันนี้ชอบแหละ
ครับ
ชอบทั้ง utility ที่แบบกว้างขวางทั้งแบบ
ครับ
performance ที่แบบแรงมากๆแต่ราคาน่าจะจับดิฉันน่าจะไม่ไหวคุณภัทรมีรถที่แบบทั้งแรงทั้งประหยัดแล้วก็นั่งสบายด้วยไหม
ก็ เอาอะไรอีกฮะ คันนี้ไหมครับพี่จัด i5
มีด้วยเหรอ
มี
อยู่ไหนอ่ะ
ทำโปรอยู่อยู่นู้น
ไปดูกัน
มานี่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 
ไหนนภัสคันไหนที่บอกว่าทั้งนั่งสบายแล้วก็ราคาประหยัด
BMW i5 เลย i5
i5 คันนี้เลยเหรอ
ซีรีส์5ไปเลยครับ
ไหนขอลองนั่งดูหน่อยว่า
รถไฟฟ้าไปเลย
สบายอย่างที่เธอบอกหรือเปล่า
ถ้าซีรีส์5ไม่สบายก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาให้พี่สบายเลยพี่ จัดเลย
มาแล้วจ้า
นะ วิ่งได้500กว่าโล คิดว่าไง ไซส์แบบนี้
ได้ ถูกกว่าคันเมื่อกี้เกินทึ่งเกินเข้าตัวอีกนะ
บอกเลยว่า
ซื้ อคันนี้2 คันอ่ะ
ใช่
ยังไม่เท่า M3 คันเมื่อกี้เลยนะจริงๆ
ได้ความแรงก็อาจจะไม่ได้เท่าความสปอร์ตอาจจะไม่ได้เท่า แต่ก็ได้อยู่แหละนะ
ให้ความหรูหรานั่งสบายประหยัดด้วยเพราะว่าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าอย่างนี้แล้วก็นี่
ครับผมใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
จะบอกว่าราคานะ
อืม
คันนี้เมื่อก่อนอ่ะเขาเริ่มต้นอ่ะ 4.799 4.999 เนี่ยตอนนี้ลดลงเหลือแค่เริ่มต้นที่
ใช่ 4,500,000
4.599 เท่านั้น
ใช่ 4,500,000ใช่ใช่
อุ้ยราคาดีนะ
4,590,000
จริง
นะ
น่าสนใจคันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ คือรถไฟฟ้าในงานจะต้องบอกว่า BMW เนี่ยเรียกได้ว่านอกจากราคาที่แบบจับต้องง่ายแล้วยังมีแพ็กเกจในเรื่องของ
ครับ
BSI เรื่องของประกันต่างๆที่มีการปรับมาให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เป็นเจ้าของแล้วก็อยู่กันมายาวๆได้ด้วย
ก็สบายใจได้นะคะสำหรับรถจาก BMW ที่เขามีทั้งแบบ
ใช่
ประกันที่ดีอย่าง BSI ใช่ไหมคุณภัส
ใช่ yes ใช่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาในงานนี้นะครับผมตัวประกันตัวรถเนี่ยให้ BSI มากสูงสุดถึง6ปีด้วยกัน
อุ้ย6 ปีเลยเหรอ
ใช่หรือว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นเรื่องของประกันอุบัติเหตุไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเบี้ยครับ3ปี ประกันอุบัติเหตุยาวๆไปเลย
สบายใจเนาะซื้อ BM
ชิลๆนะครับผมรวมถึงเรื่องดอกเบี้ยผ่อนนะครับถูกจริงๆ
ใช่ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะจ๊ะสำหรับคนที่อยากได้รถซีดานแต่ว่าขนาดไม่ต้องใหญ่จนเกินไปและหน้าตาก็ยังมีความสปอร์ตด้วยและก็รักโลกด้วย
นี่ไง ใช่ เรียกว่าเป็นซีดานที่แบบประมาณซีรีส์3แต่ว่าเป็นไฟฟ้าก็จะเป็นตัว i4 แบบนี้นี่เองนะฮะ
ราคาไม่น่ากลัวด้วยไม่ถึง4ถึงจะเป็น i4 แต่ราคาไม่ถึง4นั่นก็คือ 3,929,000 บาทเท่านั้นเองกับนี่เลย BMW i4 eDrive 35 M Sport นะจ๊ะ
นะ
ก็สวยจบแล้วอะจริงๆ
ขับดีมากบอกเลย
ใช่ใช่ เมื่อนึกถึงแบรนด์ BMW หนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดที่ต้องนึกถึงเลยก็คือ
ซีรีส์3 นั่นเองค่รับ
ใช นี่มาครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น 330e M Sport นะจ๊ะ นี่ Plug-in Hybrid
นะ ตัวดีเซลก็มาด้วยนะครับข้างหลัง
ใช่ ราคาอยู่ที่
3,119,000 บาทครับผม
เบาๆมากซีรีส์3ก็คือ3ล้านนั่นเอง
อ๋อ
นี่เราก็โปรโมชั่นแรงด้วยนะ
ใช
ลองมาดูนะคุณผู้ชมว่า
่
BMW มีโปรแรงๆอะไรบ้างในแต่ละรุ่นนะจ๊ะ
นะ
ถ้าอยากได้ความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น ขยับมาอีกหนึ่งตัวเลขเป็นซีรีส์4นะจ๊ะ กับนี้เลย 420i M Sport นะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 3,699,000 บาทเท่านั้น ไม่ถึง 4 ล้านนะผ่อนเริ่มต้น
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 32,799 บาทนะครับก็
เบาๆเบาๆ ใช
สบายๆ
่
ได้ความหรูหราแบบสไตล์คูเป้ นะยังไงก็อย่าลืมมาชมรถคันจริงกันได้นะครับที่บูธของ BMW นะครับอยู่ริมฮออย่างเงี้ยหาไม่เจอไม่รู้จะว่าไงแล้วเหมือนกัน
ใช่ ก็ที่เดิม
คิดนี่อันใหญ่
ที่ตรงนี้ที่เดิมนะจ๊ะที่
ครับผม
Impact Challenger Hall 1-3 ที่เมืองทองธานี จัดตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 7 เมษายนนะจ๊ะ
7 เมษายนนะครับก็เป็นสัปดาห์เลยนะครับหาเวลาว่างมาได้นะครับงานเปิดถึงค่ำๆมาแหละเลิกงานก็มาได้นะครับผม
ใช่ สำหรับคลิปนี้เราสองคน
ขอลาไปก่อนครับผมผมพัฒน์ณภัทรครับ
ผมต๊อบอาทิตย์มีสุขมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขอตัวไปดูรถรุ่นอื่นต่อเพราะตอนนี้ยังดูไม่หมดเลยเยอะมากจริงๆ คุณผู้ชม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นน่ะตรงนั้นมีอีกเยอะเลย
ไปเร็วนะพัด อุ้ยตอนนั้นสีสวยมาก